สวัสดีครับพบกับพันโทอานันท์ชินบุตรชีวิตเปี่ยมพลังวันนี้พบกันในรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าหวังความ perfect ในเรื่องเกี่ยวกับบรรยากาศ เรื่องเกี่ยวกับ กล้องที่มันจะต้องนิ่งเป๊ะ หรือว่ามุมมองอะไรต่างๆพวกนี้นะครับสิ่งที่ต้องการก็คือต้องการถ่ายทอดข้อความเนื้อหาไปสู่ท่านผู้ฟังผู้ชม นะครับซึ่งมีประโยชน์สำหรับ หลายๆคนที่จะเอาไปใช้ในชีวิต แม้ว่าบางคนบอกว่าเคยรู้เรื่องนี้มาแล้วแต่บางทีก็เป็นการ ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งหรือบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาเลยหรือบางคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตัวเองรู้อยู่แล้วไม่อยากฟังก็ต้อง เป็นเรื่องที่ตัวเองจะต้องผ่านไปนะครับ ความ perfect เนี่ย เป็นสิ่งที่เราปรารถนาที่จะได้รับในชีวิตไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม แต่ว่า ปัญหาก็คือว่าในโลกนี้ ความ perfect ไม่มีเราต้องเข้าสู่ความ perfect ถ้าเป็นศาสนาพุทธเนี่ยคำว่าความ perfect ก็คือบารมีปารมีเนี่ยแหละนะครับ ของพุทธเถรวาทก็มี10ข้อของมหายานมี ทั้งหมด6ข้อนะครับ บารมีก็หมายถึงว่า พลังที่จะทำให้ข้ามจากฝั่งหนึ่งไปสู่อีกฝั่งหนึ่ง ข้ามจากฝั่งที่ไม่ perfect ไปสู่ฝั่งที่ perfect ภาษาอังกฤษใช้คำว่า perfection ครับ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพุทธ แต่ว่า ศาสนาพุทธก็มีผลต่อจิตใจของมนุษย์ต่อระบบจิตวิทยาต่างๆในความคิดต่อความเชื่อของเรา ความเชื่อของเรามี ความสำคัญต่อชีวิตของเรา เราเชื่อแบบไหน เราก็ดำเนินชีวิตแบบนั้น ใครเชื่อว่า อเมริกาลงดวงจันทร์ได้ ก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่า มนุษย์สามารถทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ ใครที่เชื่อว่าอเมริกา ไม่สามารถลงดวงจันทร์ได้แต่หลอกลวง ก็จะเชื่อว่ามนุษย์มีความหลอกลวง อเมริกามีความหลอกลวง เราก็จะโฟกัสไปที่ความหลอกลวง มันอยู่ที่ว่าเราต้องการผลลัพธ์อะไร เพราะเราไม่ได้รู้ความจริงนะครับ ศาสนาก็เหมือนกัน ทุกศาสนาแม้ว่าจะให้คนเป็นคนดี แต่บางศาสนาก็บอกว่าฆ่าแล้วเป็นคนดีก็มีนะครับ บางศาสนาบอกว่าฆ่าแล้วไม่เป็นคนดีก็มี ฆ่าเพื่ออะไร นี่ก็สำคัญ ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีการฆ่าเพื่อบูชายัญ การบูชายัญเนี่ยก็คือการฆ่านั่นเอง แล้วได้รับความดี สะท้อนกลับมา ก็จะเห็นได้ว่าแม้ว่าศาสนาทุกศาสนาจะสอนให้มนุษย์มีความสุข แต่ว่า ความเชื่อเกี่ยวกับการฆ่าหรือไม่ฆ่า ก็ส่งผลเหมือนกันนะครับ นอกจากส่งผลถึงสรรพสัตว์แล้วส่งผลถึงจิตใจมนุษย์ด้วยเหมือนกัน ทำให้ บางคนมองเห็นการฆ่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็มีนะครับ สำหรับศาสนาพุทธแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าได้สอนว่า แม้ว่าโจรจะจับไปเลื่อยแขนเนี่ยพระภิกษุที่ดีที่เป็นสาวกที่ดีของท่านก็ต้องให้เมตตาเสมอ มันเป็นเรื่องที่ทำยากนะครับ แต่ว่าถ้าทำตามแนวทางของท่านเนี่ย ภิกษุเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาถ้ามนุษย์ธรรมดาทำได้ก็ดีนะครับแต่ในฐานะที่ภิกษุจะปฏิบัติตนไปสู่นิพพานแล้วเนี่ย ก็ควรจะทำอย่างนั้นในแนวทางนั้นนะครับไม่ใช่มาจับดาบฟันต่อสู้หรือว่าโจรมาลักขโมยของก็ ดีเคยเห็นเจ้าอาวาสไล่ตี คนลักขโมยของนะครับผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งชื่อ Les Miserables นะมันอาจจะเป็นนิยายก็ตามแต่มันให้ความคิดอย่างหนึ่งก็คือว่า มีคนยากจนคนหนึ่งเนี่ย หนีมาแล้วก็แอบไปขโมยแท่งเทียนที่มีหลายๆที่วางนะครับในโบสถ์ ก็ปรากฏว่าบาทหลวงรู้ท่านรู้ก็ท่านก็ไม่ได้พูดอะไร ก็ให้ขโมยไป และแถมยังให้ขนมปังไปกินด้วยนะครับ แต่ก็มีคนโวยวายอยู่ข้างนอกว่าคนนี้เป็นขโมย แล้วมีตำรวจตามจับตำรวจสมัยโบราณเนี่ยตำรวจก็ตามจับ ในที่สุดคนนี้ก็ร่ำรวยเพราะว่าเอาแท่งที่วางเทียนเนี่ยไปขาย สร้างครอบครัวได้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมีครอบครัวที่ดีแต่คนที่ตามล่าเขาก็ไม่ปล่อยวางก็ตามล่า แล้วในที่สุดเนี่ยหลายต่อหลายปีต่อมาคนที่ตามล่าก็ต้องฆ่าตัวตาย นะครับ เรื่องนี้ไม่ได้ส่งเสริมในแง่ของการลักขโมยเรื่องนี้พยายามชี้ให้เห็นว่าบางคนเนี่ยถ้าให้โอกาสเขาเนี่ย เขาก็สามารถเป็นคนดีได้แล้วกลับมาตอบแทนต่อสังคม นะครับศาสนาพุทธก็คือความเมตตาและกรุณา เมตตากับกรุณานี่ต่างกันตรงไหนเมตตาก็คือว่าคนนั้นไม่จำเป็นต้องทุกข์ยากลำบากเลย เราก็ให้ความรักและความปรารถนาดีได้ คำว่าเมตตานี่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า loving kindness love ก็คือความรัก kindness ก็คือความ รู้สึกที่ดีความปรารถนาที่ดี นะครับส่วนกรุณาใช้คำว่า compassion แปลว่า ความ ที่อยากจะช่วยเหลือให้คนอื่นพ้นทุกข์คนนั้นมีความทุกข์พอเห็นแล้วอยากให้เขาพ้นทุกข์แล้วก็ไปช่วยเหลือเขาได้ยิ่งดีนะครับเขาต้องมีทุกข์ ส่วนเมตตาไม่ต้องแต่เมตตาภาษาไทยนี่เพี้ยนไปหน่อย บอกว่าเมตตาพระสังฆราชพูดไม่ได้ เพราะอะไรเพราะคำเพี้ยนไปเหมือนกับเท่ากันหรือต่ำกว่า นะครับ การปฏิบัติจึงเพี้ยนไป เพราะเราสามารถให้ความรักและความปรารถนาดีให้กับคนได้ทั่วโลกและทุกมิติ ทะลุไปถึงจักรวาลได้เลยนะครับ การสร้างพลังเนี้ยพระพุทธเจ้าใช้คำว่าใจใหญ่โดยไม่มีประมาณ อัปปมัญญาหรืออัปปมาณก็คือไม่มีประมาณคือใหญ่มากๆเมื่อใจใหญ่ก็สามารถท่านบอกว่าลบล้าง ความทุกข์ความเศร้าได้หมด ลบล้างกรรมเก่าที่ทำมาประดุจเป่าสัง นะครับในอสังขาสูตร ประดุจเป่าสังไปทั่วทุกทิศก็ทำให้ลบล้างกรรมเก่าเราเรียกว่าระดับรูปก็ไปเป็นพรหมได้นะครับ นั่นก็คือวิธีการที่ข้าม ความชั่วร้ายของชีวิตได้แล้วในชีวิตจริงก็จะมีความสุขด้วยนะครับก่อนที่จะตายไปไม่ใช่ ต้องรอให้ถึงตายนะครับอันนั้นก็เป็นความเชื่อ ทางศาสนา ที่จะทำให้มนุษย์ดำเนินชีวิตตามลักษณะอย่างนี้คนหนึ่งมีความเชื่อตามลักษณะกฎหมายก็คือผิดแล้วผิดเลย ไม่ให้อภัยนะครับเขาถึงปัจจุบันถึงมีคำว่ารัฐศาสตร์และ นิติศาสตร์เข้ามาถ้าเป็นผู้ปกครองเนี่ยก็ต้องใช้เหล่านี้ให้เหมาะสม แต่ใช้อย่างไรที่ไม่ให้ตัวเองผิดนิติศาสตร์ด้วยอันนั้นสำคัญ เพราะบางทีเราให้รัฐศาสตร์ไปปรากฏมีคนมาเอาผิดในเรื่องนิติศาสตร์กับคนที่ให้ นั่นก็ยุ่งเลยครับในเรื่องการเมืองมันก็จะมีสองขั้วสามขั้วอะไรพวกนั้นน่ะไม่เคยเป็น พวกเดียวกันถ้ายังไม่ได้อยู่ในรัฐบาลเดียวกันแต่ถ้าเป็นรัฐบาลเดียวกันเมื่อไหร่ก็กลายเป็นพวกเดียวกันได้เขาถึงบอกว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร มันก็เหมือนเรื่องการรบสมัยก่อนเนี่ย เป็นเมืองที่มีศัตรูร่วมกันก็สามารถที่จะเป็นมิตรกันได้แม้ว่าจะเคยเป็นศัตรูกันมาก่อนแต่เมื่อทำลายศัตรู ตัวที่สามเรียบร้อยแล้วก็อาจจะหันกลับมาต่อสู้กันอีกอันนี้เป็นเรื่องของกิเลสมนุษย์เห็นไหมครับเพราะมนุษย์มี รักโลภโกรธหลงนี่แหละก็คือราคะโทสะโมหะ นะครับราคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ความอยากความปรารถนาในเรื่องเหล่านี้ นะครับ ความโกรธก็สามารถเกิดจากราคะได้เกิดจากการชอบใจและถูกขัดใจอะไรพวกนี้นะครับโมหะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเข้าใจผิดในเรื่อง concept เรื่องแนวความคิดแนวความคิดของพระพุทธเจ้าก็คืออริยสัจสี่ นะไม่มีใครที่บรรจุวิญญาณเข้ามาในตัวเรา วิญญาณในตัวเราเกิดจากการกระทบกันของตา นะพบกับรูปภาพ พบกันปั๊บเกิดการรับรู้นี่เขาเรียกเกิดผัสสะสามตัวเกิดขึ้นเกิดผัสสะทำให้ ตัวที่เกิดขึ้นการรับรู้นี่ก็คือตัววิญญาณนั่นเองนะครับ ใน concept พื้นฐานต่างกันเมื่อ concept พื้นฐานต่างกันการปฏิบัติก็ต่างกันก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละศาสนา นี่พูดในเรื่องของความ perfect perfect ก็ มาจากคำว่าบารมีเขาบอกว่าไม่มีความ perfect ในโลกแต่จริงๆ ถ้าทำ perfect ได้ในแง่ของพระพุทธเจ้าก็คือนิพพานได้คำว่านิพพานไม่ได้หมายถึงเป็นสถานที่ แต่หมายถึงสภาวะที่ไม่มีโลภโกรธหลงไม่มีกิเลสแล้วนะครับเป็นเรื่องของจิตที่ ท่านบอกว่าแม้แต่เทวดาหรือมนุษย์ก็ไม่สามารถจะตามพบได้ แต่จะมีตัวตนหรือเปล่านั้นไม่รู้นะครับแต่เทวดาหรือมนุษย์จะไม่เห็นอีกต่อไป แล้วท่านก็ ถามว่ากลับมาเกิดอีกไหมท่านก็ไม่ตอบเพราะว่าท่านบอกว่าเราไม่ได้สอนเรื่องนี้เราสอนเรื่องให้ไปนิพพาน แต่ไปสนใจเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องที่นอกเหนือใบไม้ในกำมือเกินเรื่องของอริยสัจสี่เกินเรื่องที่จะไปนิพพานไม่เป็นประโยชน์ ไปยุ่งเรื่องอื่นก็เป็นแต่โทษท่านถึงได้กำหนดว่าเรื่องต่างๆวิชาการต่างๆที่นอกเหนือจากนี้เป็นวิชาการที่เรียกว่าเดรัจฉานวิชาคำว่าเดรัจฉานแปลว่าต่ำ ต่ำก็คือต่ำกว่าระดับที่ท่านกำลังสอน นะครับ ทำให้ไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นอะไรไปพวกนั้นหรือว่าไปตกนรกอะไรก็แล้วแต่เพราะว่ายัง ยุ่งเกี่ยวกับเรื่อง ราคะโทสะโมหะนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรดน้ำมนต์เป็นเรื่องการทำนายเรื่องอะไรต่างๆเรื่องเหล่านี้มนุษย์ปกติอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาศิลปะวิชาการเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในแง่ของศาสนาพุทธแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านห้ามเอาไว้ไม่ให้ยุ่งเพราะถ้ายุ่งแล้วสมองมันจะยุ่งจิตใจมันจะยุ่งตามไปด้วยไม่ไปโฟกัสที่จะไปนิพพานนะครับ ส่วนใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็อยู่ที่อะไรอยู่ที่ว่ามุมมองของแต่ละคนมีความเชื่ออะไรมานะครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อทำให้มนุษย์เนี่ย ทำตัวให้ perfect ในด้านนั้นๆนะครับวันนี้พูดเกี่ยวกับเรื่อง ความ perfect ความเชื่อก็ไปดู เขาเรียกบารมี10ทัศหรือ10ด้านเท่านั้นเอง จะมีอยู่คำหนึ่งคำว่าอธิษฐานอธิษฐานเนี่ยคนไทยมักจะแปลว่าขอ อธิษฐานขอเอานะแต่จริงอธิษฐานแปลว่าความตั้งใจ นะตั้งใจก็คือตั้งปณิธานนั่นเองว่าฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาไปนั่งต่อหน้าพระพุทธรูปแทนที่จะไปอธิษฐานแล้วขอให้ได้นั่นได้นี่ชีวิตมีโชคลาภอย่างนั้นอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้อยู่แล้ว แต่ถ้าไปบอกว่าข้าพเจ้าจัก ข้าพเจ้าจักก็คือจะทำจริงๆข้าพเจ้าจักทำตัวให้เป็นคนดีทำตัวให้เป็นคนขยันข้าพเจ้าจะเก็บเงินข้าพเจ้าจะสะสมเงินข้าพเจ้าจะสร้างฐานะข้าพเจ้าจะทำจิตใจให้ผ่องใสอย่างนี้จึงจะเรียกว่าอธิษฐาน คือการตั้ง ปณิธานตัวเองตั้งคอมมิตเมนต์นะครับ อันนี้แหละคือคำว่าอธิษฐานที่แท้จริงอธิษฐานนะครับ เพราะฉะนั้นใน บารมีตัวนี้ นะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ไปขอใคร ท่านสอนให้ ปฏิบัติ นะใน10ข้อเหล่านี้ต่อให้ท่องสวดมนต์ นะสวดแบบ บารมี10ทัศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่ได้อะไรเพราะอะไรเพราะท่าน ในนั้นนะเป็นภาษาบาลีที่สอนนะสอนให้เราทำแล้วเรามัวแต่ท่อง เหมือนสอนลูกให้ท่องสุจิปุลิสุจิปุลิ สอนให้ท่องแทบตายลูกก็ไม่เก่งขึ้นมาแต่ต้องเอาตัวเหล่านั้นตัวย่อเหล่านั้นไปปฏิบัติสุ ก็คือสุตะแปลว่าฟังก็คือฟังครูและการฟังไม่ใช่ฟังเฉพาะหูฟังก็คือดูให้ครบทั้ง5สัมผัส ครูกำลังทำอะไรอยู่บนกระดานเขียนอะไรนี่คือการฟังทั้งหมดนะฟังด้วยหู ฟังด้วยความรู้สึกสัมผัส นะฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกอย่างไรมันจะประทับลงไปในใจสุก็คือสุตะฟังนะฟัง5สัมผัส จิก็คือจิตตะก็คือโฟกัสเอาใจใส่ เหมือนกับเราดูหนังเข้าโรงภาพยนตร์เสียเงินเข้าไปแล้วก็ต้องตั้งใจดู คือมันจะดึงดูดใจเรา แต่ว่าเรื่องบางเรื่องที่เราไม่สนใจ มันอาจจะเกิดอะไรก็อาจจะเกิดใจวอกแวกไปเรื่องอื่น แต่พอรู้ตัวก็กลับมา ที่สำคัญคือสร้างความสนใจ ถ้าเราสร้างความสนใจเรื่องนั้นน่ะ เราจะอยู่กับเรื่องนั้นนาน นะครับ ปุคืออะไร ปุก็คือปุจฉาถาม สงสัยก็ถาม ถามตัวเองในใจถามออกไปข้างนอก ถามตัวเองในใจก็สักวันได้คำตอบ ถามไปข้างนอกก็ได้คำตอบ แล้วก็ค้นหาบางทีอาจจะถามกับหนังสือ แล้วก็ไปค้นหาคำตอบในหนังสือก็ได้ สุจิปุแล้วก็ลิก็คืออะไรจดบันทึก โน้ตย่อบ้าง หรือว่าทำเป็น mind map เป็นกราฟ เป็นตัวย่ออะไรต่างๆ เชื่อมโยงเป็นไดอะแกรมอะไรเหล่านี้ มันก็จะช่วยในการจำ เพราะเราใช้ร่างกายของเราผสมผสานเข้าไปด้วย ภาษา NLP Neuro Linguistic Programming เราใช้คำว่า anchor คือมันเชื่อมโยงกัน เชื่อมโยงระหว่างความรู้สึกการเขียนลงไปการฟังอะไรต่างๆ เหล่านี้ พอนึกเรื่องนั้นปั๊บ สิ่งเหล่านี้ก็กลับมาอย่างชัดเจนนะครับ อย่างเนี้ย ก็คือการเอาไปทำ ไม่ใช่สุจิปุลิสุจิปุลิสุจิปุลิ ทุกวันนี้ที่เราสวดมนต์กันก็คือหวังปาฏิหาริย์จากคำสวด แล้วมีคนบอกว่าภาษาบาลีเป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์ สวดแล้วจะได้นั่นได้นี่ จริงๆแล้วก็คือภาษาปกติ แล้วยังมีบางคนมีทัศนคติ หรือว่ามีความคิดเห็นอย่างนี้ว่า ภาษาเนี่ยถ้าทำเสียงให้ดุ่มดำดุ่มดำให้สอดคล้องกับ เจ้าของภาษาเดิมแล้วจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีกนะครับ ก็ไปหาวิธีการหาเสียงอะไรต่างๆนี่ก็นั่นก็เป็นความเชื่อ แต่ก็มีอีกทัศนะหนึ่งก็คือความคิดอีกแนวหนึ่งบอกว่า ภาษาบาลีเป็นเพียงภาษาที่ ใช้บันทึก คำสอนเท่านั้นเองของคนที่เอาไปบันทึก หมายความว่าภาษาที่พระพุทธเจ้าทรงใช้จริงๆไม่ใช่ภาษาบาลี เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านใช้ภาษาบาลีจริงเนี่ย ในตอนที่พระเจ้าอโศกเนี่ยทำหลักศิลาอะไรต่างๆแล้วก็มีคำอธิบายก็ต้องเป็นภาษาบาลีสิแต่ที่พระเจ้าอโศกบันทึกไว้ไม่ใช่ภาษาบาลี ก็ไปค้นคว้าประวัติศาสตร์กันเอานะครับว่าเรื่องนี้มีมุมมองอะไรกันยังไงนะครับแต่ที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า สูตรความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะ มนต์ต่างๆเนี่ยมนต์ก็คือบทอาขยานของท่านเนี่ย ประกอบด้วยคำสอนให้ไปปฏิบัติ ไม่ได้มีจุดประสงค์ให้เป็นคำศักดิ์สิทธิ์ ลองไปดูสิถ้าเอามาจากพระสูตรของท่านเองเนี่ยไม่ใช่ที่พระแต่งใหม่นะ ถ้ามาจากพระสูตรของท่านเองเนี่ย ก็คือคำสอนของท่านนั่นเอง ที่เราเอาไปแปลเป็นภาษาไทย แปลเป็นภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้นะครับ บางอันก็อาจจะตัดมาแล้วแต่งเติมเข้าไปนิดหน่อยแต่โดยหลักแล้วคือคำสอนที่เป็นเนื้อหาเหมือนกับสุจิปุลิเนี่ยให้เราเอาไปปฏิบัติเราถึงจะ perfect ได้ นะถึงจะเกิดบารมีขึ้นมาได้ นะครับก็คือการปฏิบัติที่สั่งสมให้เกิดความรู้ จิตเปลี่ยนแปลงเกิดความสามารถขึ้นมาในตัวอย่างนั้น เมื่อความเชื่อเปลี่ยนความสามารถเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนการปฏิบัติเปลี่ยนผลลัพธ์ก็ต้องเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องปกติเหตุและผล มีเหตุต้นและผลลัพธ์ cause and effect เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าสวดแล้วหวังจะได้บุญอย่างนั้นซึ่ง เป็นการทำให้เกิดความหลงหรือเกิดโมหะ นะเกิดโมหะคือความเชื่อว่าถ้าเราใช้คำนี้แล้วชีวิตเราจะดีขึ้นจริงๆเราไม่รู้เรื่องเลยนะครับเราต้องปฏิบัติเราต้องเข้าใจคำสอนแล้วปฏิบัตินั่นคือหลักของศาสนาพุทธที่แท้จริง แล้วก็เป็นหลักที่แท้จริงของการปฏิบัติทุกเรื่องวันนี้พูดเรื่องบารมีเรื่องความ perfect ไว้เป็นข้อคิดเราอย่าหวังความ perfect ในแง่สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆพวกนี้แต่พัฒนาให้เข้าถึงความ perfect ให้ได้มากที่สุด นะครับ perfection บารมีคำว่าบารมีก็เพี้ยนเหมือนกันเห็นไหมครับนะครับ ลองเอาไปคิดดูลองเอาไปทำ อะไรที่มีประโยชน์ดึงมาอะไรไม่มีประโยชน์ก็วางไว้ก่อน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีประโยชน์เลย มันอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตก็ได้อย่าเพิ่งทิ้งทั้งหมด อย่าลืมว่าชีวิตของคุณเปี่ยมพลังเสมอ และชีวิตของคุณยิ่งใหญ่กว่าที่เห็นในปัจจุบัน